ฝันเห็นกินนร เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป สำหรับท่านที่เลือกไพ่ ใบแรกนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ท่านจะมีความเครียดเป็นอย่างมาก จะรู้สึกปัญหาหลายอย่างถาโถมเข้ามานะครับ จนท่านนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปดี ท่านจะรู้สึกขาดความเชื่อมั่น ความมั่นอกมั่นใจที่เคยมีมาก็จะรู้สึกกังวลเกินเหตุนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะพบกับความสูญเสียอะไรบางอย่าง มีเหตุการณ์เข้ามาที่ทำให้ท่านรู้สึกจะเสียใจนะครับ รู้สึกเศร้าใจผิดหวังนะครับ การงานช่วงนี้ก็จะยุ่งวุ่นวายเป็นพิเศษนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหายุ่งยากทำให้ท่านต้องตามแก้ไขโดยไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ความรักนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ บางท่านก็อาจจะมีปัญหาเลิกลากันนะครับ รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ไม่เหลือใครนะครับ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ยังถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ ในบางคนอาจจะเข็ดหลาบจากความรักแย่ๆนะครับ จนไม่อยากจะรักใครอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ท่านก็จะรู้สึกกังวลใจและมีการปวดหัวมากเป็นพิเศษ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านมีการปรับปรับตัวนะครับ ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ที่ท่านเป็นอยู่มากขึ้นนะครับ อาจจะรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเพื่อนร่วมงานนะครับ ด้านการงานนะครับ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่ง หรือว่ามีการเดินทางนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะครับ หากต้องการความช่วยเหลือในเรื่องงานก็จะรับการช่วยเหลืออย่างดีนะครับ แต่ท่านนะครับก็ต้องแสดงออกให้เพื่อนร่วมงานเห็นด้วยนะครับ ว่าท่านจริงจังจริงใจนะครับ แล้วก็ต้องการมิตรภาพที่ดีกับเขานะครับ เขาก็จะได้ให้การตอบสนองที่ดีต่อการขอความช่วยเหลือของท่านนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายก็ระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะเบื่อหน่ายนะครับ ก็เลยใช้จ่ายเงินนะครับ ซื้อของออนไลน์มันง่ายไปนิดนึงก็ถึงเวลาก็คลิกอยู่ที่ปลายนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเบื่อๆปุ๊บก็ ไปสร้าง แรงจูงใจให้ตัวเองโดยการไปซื้อนู่นซื้อนี่บางคนซื้อมาเต็มบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ลดรายจ่ายเพื่อความบันเทิงของท่านเองสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ ท่านจะมีความคิดที่วนเวียนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ทั้งด้านการงานการเงินและความรักนะครับท่านจะกังวลว่าจะถูกเอาเปรียบนะครับหรือว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่าอาจจะมีเงื่อนไขว่าอีกฝ่ายต้องทำให้ท่านเท่าไหร่นะครับท่านจะตอบแทนเขาเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามอย่าไปคาดหวังทำอะไรไปแล้วต้องได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับท่านควรลดความคาดหวังลงนะครับ แล้วจะทำให้ตัวท่านนะครับมีความสุขนะกับการเป็นผู้ให้นะครับเมื่อท่านให้โดยไม่คาดสิ่งที่ตอบแทนมานะครับก็จะเป็นการให้ที่แท้จริงแล้วก็จะทำให้ท่านมีความสุขใจเมื่อเห็นคนที่เรารักประสบความสำเร็จ ใบที่สี่นะครับ ใบแบบนี้ก็ในช่วงนี้ท่านเองจำเป็นจะต้องอดทนนะครับกับสิ่งต่างๆไปก่อนนะครับ ก็อย่าพยายามไขว่คว้าหาคำตอบอะไรมากเพราะว่าเรื่องราวอาจจะยังไม่มีความชัดเจนให้เห็นนะครับไม่งั้นตัวท่านเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพอึดอัดใจนะครับคิดไม่ออกนะครับยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหาก ผ่านเวลาช่วงนี้ไปได้นะครับท่านก็จะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับตัวท่านเองอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการงานนะครับหากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานควรรอไปก่อนนะครับเพราะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เข้ามานะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอาจจะต้องชะลอการลงทุนไว้สักนิดหนึ่งนะครับหรือความคิดที่จะขยับขยายงานไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนมากนักนะครับความรักนะครับมีโอกาสนะได้เจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือ พบกับคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถ คบกันได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับวันนี้อาจจะเจอคนที่มีคู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนรักอาจจะแปรปรวนง่ายนะครับต้องใจเย็นๆหรืออดทนกับสภาพ เหล่านี้ให้มากสักนิดหนึ่งนะครับ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขเก้า หมายเลขสิบสี่หมายเลขหก และหมายเลขสองทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขเก้า และ หมายเลข สิบสี่